สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะเอามะละกอสุกไปส่งแม่ค้า ก็เต็มรถซาเล้งเลยครับ มะละกอสุก เดี๋ยวไปส่งกันเลยครับ ก็อยู่ห่างจากบ้านก็ประมาณสัก 5 โล ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้มอไซค์ซาเล้งก็ล้อไม่ค่อยดี ต้องค่อยๆไปครับ เพราะว่าเป็นทางซอยทางลัด เป็นทางลัด เป็นทางลูกรัง ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นสวนทุเรียน ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวไปแล้ว นี่เขาเกี่ยวข้าว ว่าผมจะเอามะละกอไปส่ง มะละกอสุก เกือบ 200 โลครับ ขนได้แค่นี้ ขนเยอะกว่านั้น ล้อเขาจะแตกครับ ล้อรถจะแตกครับ เอาไปไม่ได้ ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ก็อยู่ไกลอยู่ครับ 5-6 โลครับ เป็นสวนยางสวนปาล์มหมดเลยครับทางเนี้ย เดี๋ยวผมขี่มาสักพัก เดี๋ยวผมดูล้อรถอีกก่อนครับ เพราะว่าเหมือนมันจะโยก ล้อยังดีอยู่ ไปต่อครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนมะละกอเหมือนกันนะครับ ฝั่งทางนี้เป็นสวนมะละกอครับ เป็นสวนมะละกอหมดเลยครับ กับสวนยาง เดี๋ยวไปกันต่อครับ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เวลาก็จะเย็นแล้ว ไปกลับก็มืด อากาศตอนเช้า อากาศก็เริ่มจะเย็นครับ ตอนเช้าน้ำค้างลงแรง ตอนเย็นอากาศร้อน เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ มะละกอสุก ไปส่งโรงงานครับ ส่งโรงงานอัดกระป๋อง ก็มะละกอผมได้น้อย ผมก็ไปรวมๆ กับเพื่อนที่ปลูกมะละกอด้วยกันครับ เขาก็รวมๆ กันให้ได้เต็มเที่ยว เขาก็จะเอาไปครับ เก็บทุกวันพุธครับ วันพุธละครับ พรุ่งนี้ก็เอาไปส่งโรงงาน ตอนนี้รวมๆ มะละกอกันหลายคนก่อน คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เพราะว่าผมต้องรีบไปส่งมะละกอก่อนครับ เดี๋ยวมืดครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ